ไปต่อกันที่กิจกรรมเทิดพระเกียรตินะครับ ที่จังหวัดตรังนะครับ ทางผู้ว่าราชการจังหวัดตรังได้มีการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง นายขจรศักดิ์เจริญโสภาผู้ว่าราชการจังหวัดตรังนำส่วนราชการนักเรียนนักศึกษาและประชาชน ร่วมในพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคม 2566 ที่สวนสาธารณะหนองพรุยนต์หมู่ที่ 6 ตำบลหนองบ่อ อำเภอย่านตาขาว จังหวัดตรัง เพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศล รวมถึงเป็นการปลูกจิตสำนึกให้กับเยาวชนในพื้นที่ ได้มีการมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรสัตว์น้ำและฟื้นฟูระบบนิเวศในพื้นที่ของตน ให้มีความอุดมสมบูรณ์เป็นแหล่งอาหาร สร้างอาชีพสร้างรายได้ ให้กับคนในพื้นที่และประชาชนทั่วไป โดยได้ร่วมการปล่อยพันธุ์ปลาน้ำจืดจำนวน 200,000 ตัว ประกอบด้วยปลากระแห ปลาสุลต่าน และปลาตะเพียนขาว